ของบ้านเช่าเขา เอาแค่นี้โอ้โหบ้านเขาหลังมาเริ่มเลย สวนอย่างสวยเลย นี่ข้าวเขาทำไมมันเหลืองๆอย่างนั้น แต่มะพร้าวนี่สมบูรณ์จริงๆ โอ้โห เต็มทุกทลาย โอ้ อ้าว ทำไมมะละกอมันแก่นๆอย่างนั้น เล่น โอ้ไม่ได้ดูแลเลยเนาะไม่ได้เอากิ่ง กิ่งตายกิ่งอะไรออก มะละกอเลยไม่สมบูรณ์ แต่มะพร้าวนี่เตี้ยจริงๆน้ำหอมพันเตี้ย โห โหยังดกเลยอะ ดินนี่ขุด ดินดำดีจังเลย โอ้โห ดกจริงๆ ยืน ยืนเด็ดสบายเลย ดูแลก็ง่าย โอ้โห โอ้โห อ้าว ร่วงแล้ว ไม่เก็บเหรอเนี่ย โอ้ยดูทลายนี้สิ ต้นนี้มันสมบูรณ์จริงๆเลยเฮ้ย เออ สวยดีว่ะ โหถ้าเก็บขายนี่รวยเลยนะเนี่ย โอ้ดูทลายนี่สิ แน่น โอ้โห ทลายเดียวยี่สิบ ยี่สิบลูกได้ โอ้โห นี่ปลูกเพื่อความสวยงามหรือยังไง ก็ไม่เห็นเก็บนะ ร่วงเต็มเลยอ่ะ โอ้น่าเสียดายจังเลยอ่ะ ไม่มีใครเข้ามาซื้อหรือยังไง ปลูกเพื่อความสวยงามเหรอ โอ้ ใครอยากได้เนี่ยมาซื้อได้เลยครับเนี่ยอยู่ในซอย อนามัยรางปลาซิวนะครับ มาขอซื้อเลย มะพร้าวน้ำหอมเก็บแบบง่ายๆ หมดนี่ก็น่าจะเป็น น่าจะเกินห้าร้อยลูก น่าจะเกินห้าร้อยลูก โอ้ ติดต่อที่บ้านหลังใหญ่นี่ได้เลยครับเนี่ย โอ้เยอะแยะเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดประมาณยี่สิบต้น ประมาณยี่สิบต้นครับใครสนใจก็เชิญมาได้เลยนะครับ อยู่ในซอยอนามัยรางปลาซิวนะครับ